ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอดเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก ใครที่เข้ามาดูผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกัน ไปทุกคนเราไปเริ่มเข้าเซิร์ฟกัน อ่าเซิร์ฟที่ผมจะเล่น เฮ้ยเซิร์ฟนี้ไอเซิร์ฟตัวนี้ผมไปโหลดมา อันนี้คือโหลดฟรีนะ เป็นเซิร์ฟฟาร์ม ผมไม่รู้วิธีเล่นต้องเล่นไง อันนี้คือไม่รู้เลย แบบเข้าไปก็คือเดินเล่นเฉยๆ แต่เราจะมาเล่นเซิร์ฟที่เราเล่นปกติกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านที่หนึ่งบ้านที่เราอยู่ปกติ เดี๋ยวเราจะทำที่อยู่แถวๆบริเวณแถวๆนี้แหละ ทำอยู่ในหมู่บ้านเลย เดี๋ยวเราให้อาหารกัน เพราะว่าตอนนี้เราต้องการหนังวัวเพื่อมาทำเป็น เป็นสมุดไง ไม่ใช่ป่าวะ หนังสือนี่มันต้องใช้อันนี้หรือเปล่า มันต้องใช้หนังวัวเปล่า มันก็น่าจะต้องใช้แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูสูตรครับก่อนแป๊บนึงนะ เออใช่ เอ้าฝนตกอีกแล้วเหรอ กระดาษมันต้องใช้ เอ้ย ไม่ใช่ สมุดมันต้องใช้อะไรบ้างเนี่ย ไม่เห็นเว้ย มันคราฟยังไง ไม่แล้วผมมองไม่เห็นวะ หรืออาจจะมองไม่เห็น ในนี้เปล่า ในนี้ไม่ใช่ หรือในนี้ โอ้ยช่างมันแล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวเราได้หนังวัวเราค่อยมาดูกันว่ามันใช้อะไรครับ ตอนนี้วัวเราในคอกก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวรอมันขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ จากเมื่อ part ที่แล้วที่เราไปดูรังโจรมันไม่มีหัวหน้าไง หัวหน้าแม่งไม่อยู่ มันน่าจะตายไปแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารอบนี้มันมีหรือเปล่า มันจะมี drop มาเรื่อยๆนะ นานๆจะ drop ทีอะ ไปได้ไง อันนี้เราเจอแค่ไอ้นี่เฉย ลูกน้องเฉยๆ มาพร้อมบวก เอ้ยเอ้ย ตีไม่โดน ตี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 นี่ตี ตีตัวเลย ตีตัวเลย มันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เรามีเกาะ ก็จะตายเหมือนกัน ตี ตี อืม ไม่ได้คอสโบเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยคาบเอาทีหลังก็ได้ไปขึ้น ขึ้น ขึ้น เราสามารถขึ้นเถาวัลย์ได้นะเนี่ย เราขึ้นเถาวัลย์ไปก็ได้ ออกระยะแล้วขึ้น อุ้ยตก ขึ้นแบบนี้ ไม่มีใครอยู่ จอมโจรไปไหนหมดเนี่ย จามจริงมันต้องเยอะกว่านี้ดิ ไม่ได้ปะทะกันเลยจริงๆ เดี๋ยวผมจะทำรั้วแบบรอบหมู่บ้านเลยนะ ทำแบบขังไว้รอบหมู่บ้านเลย การ เอ็น พี ซี มันเดินออกมา ตอนนี้ผมปิดไว้ไง ปิดประตูหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไว้ไง คือทางเข้าทางออกผมปิดไว้ ก็เผื่อเวลาตอนกลางคืนแล้วซอมบี้มันจะมาตีไง แล้วก็ประชากรหมู่บ้านเราจะหายหมด ข้าวเราก็ถือว่าโตไวอยู่นะ เมล็ดข้าว เดี๋ยวเราวางเมล็ดข้าวก่อน ปลูกเมล็ดข้าวก่อน เราไม่มีคนสวนไง คนสวนเราอยู่ในบ้านหมดแล้ว ขังไว้หมด ไม่ได้เปิดให้ออกมาเดิน รอให้ทำรั้วก่อน แล้วเราค่อยเปิดให้เดิน ถึงต่อให้จะมี iron golem แต่ iron golem มันเดินไม่ทั่วหมู่บ้านอ่ะ มันเดินแต่จุดเดียวๆฝั่งนี้ไง อันนี้คือกล่องเก็บของรวมแบบจะมีแต่ขยะ เดี๋ยวเราเก็บของทิ้งหน่อยสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวต้นไม้เราไปปลูกก่อน กินอาหารด้วย ว่าแต่เตาเผาเราอยู่ในเนี้ย เรายังไม่ได้เอาออกมาเลย นี่ไงเตาเผาเรา เดี๋ยวเราเข้าไปเอาเตาเผาก่อน ไม่อยากขุดเท่าไหร่เดี๋ยว เอ็น พี ซี มันจะเดินออกมาไง ขุดเสร็จแล้วเราก็ปิดไว้ เดี๋ยวเราทำการขุดเอาเตาเผาเราออกมาก่อน ตอนนี้พวกนายยังไม่ได้เป็นอิสระ เดี๋ยวก็เป็นอิสระอีกสัก ไม่นาน ไม่นานแต่ก็เป็นอิสระแล้วแหละ รอให้ทำรั้วเสร็จก่อน ตอนนี้เราสามารถให้อาหารวัวได้ยัง นานๆมันจะให้ได้ที่หนึ่งนะ โอเค ตอนนี้ให้ได้แล้ว ไอ้ลูกวัวเราไม่ต้องไปให้นะ เดี๋ยวมันก็โตเอง ตอนนี้ลูกวัวเรามีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว เฮ้ย ทำไมได้น้อยจังวะ ฟาร์มวัวตัวนี้ผมกำลังเพิ่งทำด้วย แล้วก็อีกอย่าง sugar cane ด้วย เรายังไม่ทันได้ไปเก็บเกี่ยวเลย เดี๋ยวต้อง craft กล่องเก็บของเพิ่มแล้ว ของก็จะเต็มแล้ว ดูเหมือนต้น sugar cane นี้มันดู bug bug ไงไม่รู้นะ ไม่ใช่เป็นแค่ต้น sugar cane นะ แบบก้อนดินก้อนอะไรก็เป็นหมด เวลาเราขุดปุ๊บบล็อกมันจะไม่หายเว้ย แล้วมันค่อยมาหายทีหลัง อันนี้ก็งงอยู่นะว่ามันเป็นเพราะอะไร เก็บของเข้ากล่องแล้วก็เอาดินออกมา ดินเป็นขยะนะนี่ เดี๋ยวเราต้องไปวางตรงที่มันเป็นหลุมเป็นบ่ออ่า ตรงไหนดี วางมั่วๆไปก็ได้ ปิดไว้ ดีกว่าทิ้งเฉยๆ บางทีเราทิ้งดินไป creeper มาระเบิดแล้วเราก็ต้องไปหาดินมาถมใหม่ อันนี้เจอบ่อยนะ แบบนี้ แบบนี้ ฝั่งนู้นด้วย sugar cane เรา แล้วก็มีแครอทด้วยนะ เรายังไม่ได้ทำฟาร์มหมูเลย เราทำแต่ฟาร์มวัว แล้วก็ฟาร์มไก่ด้วย เอาของไปเก็บก่อนแป๊บหนึ่ง ผมอาจจะได้ของดีจากหมู่บ้านก็ได้ไง เป็นสมุด enchant น่ะ นี่แหละคือของดี แต่ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ไง คือจากที่เล่นมาไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับสมุดเลย ปกติที่เล่นก็เล่นแบบไม่ต้อง enchant น่ะ แบบคือเล่นปกติดาบก็คือดาบปกติไม่ต้องไปทำให้มันเป็น enchant น่ะ ปกติจะเล่นแต่แบบนั้นไง ก็เลยไม่รู้เรื่องสมุดเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เป็นเองแหละ ต้องไปหาข้อมูลมา จำได้ไหมว่ามันมีหมู่บ้านตรงนั้น เอ๊ะกับตรงนี้หรือเปล่าวะ แล้วก็มีคอกสัตว์ตรงนี้ ผมได้ขุดออกแล้วด้วย ไม่รู้ว่าหมู่บ้านเรามีคนอยู่กี่คนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะมีอยู่สี่นะ สรุปผมจะเรียกไอ้ เอ็น พี ซี นี่ว่าคนหรือ เอ็น พี ซี เนี่ย โอเค เราเรียก เอ็น พี ซี ก็ได้ เราจะเรียกเป็นตัวเลย ตอนนี้ให้ได้ยัง โอเค ให้ได้แล้ว แล้วเราก็เก็บเลเวลมา เราตีโดน iron golem นี้มันตีเราครั้งเดียวเราตายเลยนะเนี่ย ขนาดว่ามีเกราะแล้วเนี่ย เลือดเราจะเหลืออยู่แค่ขีดเดียว หรือไม่ก็ครึ่งขีด ครึ่งขีดของเลือดขีดเดียวล่ะ เมื่อไหร่มันจะมืดนี่จะได้นอนสักที ให้ฝนมันหายตกก่อน เดี๋ยวเราไปเอาเตียงนอนเข้ามาดีกว่า ตอนนี้เตียงนอนเรามันตากฝนไง เป็นห่วงเตียงนอน เดี๋ยวเตียงนอนเป็นหวัด เออเกมนี้รู้สึกเหมือนว่ามันจะมีการเป็นหวัดด้วยนะ เหมือนเขาบอกว่า เห็นเพื่อนเขาบอกมานะว่า ถ้าเกิดว่าเป็นหวัดตัวละครเราจะเดินช้า ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ อันนี้ไม่รู้ ไม่ ไม่รู้จริงๆ ทำการวางเตียงนอนตรงนี้ แล้วเราก็รอนอน นอนได้ยังตอนนี้นอนดีกว่า เช้าแล้วทุกคน ฝนหายตกเรียบร้อย แล้วก็ข้าวเราก็เกือบโตเต็มที่แล้ว เอาเตียงนอนไว้นี่ จะไปขุดทำไมเนี่ย เมื่อกี้เกือบขุดเตียงนอนแล้วไหมล่ะ วางตรงนี้ เตาเผา ตัวคราฟ แล้วก็เอาถ่านเก็บไว้ในเตาเผา เอ้า เฮ้ย iron golem เข้าไปได้ไงเนี่ย โอ้ น่าจะเข้าตรงนี้แหละ แล้วมันเข้าไปทำไมน่ะ โอ้ อย่างนี้ต้องไปดึงมาแล้วเนี่ย ต้องไปลากออกมาแล้ว เราต้องใช้ลีดในการดึงออกมา เอาไปผูกคอมันแล้วเราก็ดึงออกมา มานี่ มานี่ ออกมา เข้ามาได้ไงเนี่ย โอ้โห มันน่าจะนี่เกินไปนะ โอ้ยโอ้ย ตกใจหมด เราต้องทำการขุดมันออกมาก่อน เออ ออกมา อะไรวะเนี่ย อยู่ดีก็ออกมา เอ้ย อยู่ดีก็เดินเข้าไปเฉยเลย มา เราวัวเข้าคอกเรา ดูดิแม่งออกไปหมดแล้วน่ะ เราต้องทำการปิดรั้วก่อน เหมือน iron golem มันอยากเข้าไปอยู่ในคอกเลยเนี่ย ตอนนี้แร่ในตัวเราเหลืออยู่แค่สิบเจ็ดก้อน เอ้า อีกแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย เราต้องทำการขุดออกแล้ว โอ้เดี๋ยวก็ตีตายซะเลย iron golem ตัวนี้ งั้นก็เฝ้าวัวอยู่ในนั้นก็แล้วกัน เออ ไม่ต้องออกมาหรอก อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเราปิดดินไว้ก่อน ถมดินไว้ตรงนี้ อาหาร อาหาร อาหารตอนนี้เราก็ไม่เหลือละ เหลือแต่ไอตัวที่เรายังไม่ทันได้ไปเผาเลย เราต้องทำการเผาเนื้อก่อน เฮ้ย ทำไมเสียงดูแปลกๆวะเนี่ย โอ้โห มีอาการเจ็บคอนิดหน่อย เสียงอาจจะดูพูดไปแล้ว แล้วมันแปลกๆมันดูอู้อี้อู้อี้ยังไงไม่รู้ บางช่วงนะ เป็นแค่บางช่วงเฉยๆนะ ตีระฆังก่อน เราต้องรอให้เนื้อเราเผาเสร็จก่อน เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีอาหารเลย ขนมปังเราไปอยู่ไหนหมดก็ไม่รู้ เราน่าจะกินหมด ให้ขนมปังเรายังเหลืออยู่ นี่หว่า ใช่ป่าวะ ขนมปังเราเหลือนิดเดียว อ่า เราไปสามารถครับเพิ่มเติมได้ ขนมปังเนี่ย เรากินไปก่อนก็แล้วกัน เนื้อได้แปดชิ้น เดี๋ยวเราทำการไปเก็บธงมาดีกว่า ธงตราโจร อันนี้คือธงของโจรนั่นเอง เราจะทำการแปะไว้ตรงไหนดี อ่า แปะไว้ตรงนี้ ผมว่าน่าจะเป็นฝีมือของ iron golem ตัวนี้แน่ๆเลย เดี๋ยวเราไปดูรังโจรอีกทีว่ามัน drop หรือยัง ถ้ามัน drop แล้วเราไปฆ่าแล้วเราเข้าหมู่บ้านไม่ได้นะจริงๆ ไอหัวหน้ามันเนี่ย เราจะเข้าไม่ได้เลย ไปไหนแล้วไม่มีแสดงว่าไม่มีแน่ๆเลย แล้ว iron golem ไม่รู้ไปไหนหมดแล้วเนี่ย ที่ไปช่วยมาสองตัวเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเดินเข้าหมู่บ้านหรือเปล่า เฮ้ย แม่งเดินออกมาแล้วสองตัว ต้องกันโล่ไปก่อน เฮ้ยเด็กขนาดเรากลางโล่เรายังโดนยิงได้นะถ้าเราไม่มีเกาะนี่เราเดินมาแค่แป๊บเดียวเราตายเลยนะเนี่ย เกาะรถไปนิดหน่อย นิดหน่อยเอง ไม่รู้ว่ามันจะ drop อีกหรือเปล่านะอันนี้ เดี๋ยวเราไปเอาไอ้นี่ออกดีกว่า iron golem ออกจากคอกวัวเราดีกว่า ออกมา แล้วเราก็ทำการปิดรั้ว ดูดิมันชอบออกมามากเลย เฮ้ย จะเข้าไปทำไมวะเนี่ย ดูดิ แล้วก็ทำการสังหารเดี๋ยวนี้เอง ข้าวเราอยู่ในหมด โอเค ข้าว ถือมา เดี๋ยวเราต้องเอาวัวเข้าบ้านก่อน นี่แหละคือบ้านพวกวัว มันไม่ใช่คอกแล้ว เข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จัดการให้หมดเลยเนี่ย ทำไมวัวเรามันดื้อจังเลยเนี่ย ทำการปิดรั้ว กินอาหารก่อน เดี๋ยวเราจะตาย เฮ้ย ทำไมเตาเผาเรามันหัวร้อนเฉยเลยเมื่อกี้ มีใครเห็นเปล่า เตาเผาหัวร้อนเฉยเลย เดี๋ยวผมจะต้องทำการตัดต้นไม้ละ เพื่อทำรั้วนั่นเอง ไม่ค่อยชอบต้นไม้แบบนี้เท่าไหร่เนี่ย ที่มันมีข้อต่อมาแบบนี้เนี่ย มันตัดยาก อันนี้ถือว่ายังเป็นต้นที่โตยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ คลิปนี้ผมจะอัดไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ คลิปจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ ประมาณสิบกว่านาทีนี่แหละ ไม่รู้ว่าผมจะวางรั้วแบบไหนนะ วางแบบนี้ ปิดรอบหมู่บ้าน ความคิดที่ดี แต่ผมต้องไปตัดต้นไม้ก่อนไง แบบ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะ แต่ จะค่อยตัดทีหลังก็ได้ อยู่ก็โอเค ตอนนี้เราก็โตเต็มที่ แต่ยังโตไม่หมด โอเค ก็สำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ ไว้ต่อ part ต่อไป เดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมแล้วกัน